ในมุมมองครับเมื่อก่อนเรา เคยเล่นเจอแบบ ทีม BG เงี้ยเราก็คิดว่าแบบ สักวันหนึ่งเราก็แบบว่าอยากจะมาอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้คือเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาร่วมทีมครับ ก่อนที่จะตัดสินใจมานี่เราก็แบบพร้อมที่จะมา support ตำแหน่งผู้รักษาประตู support ทีม แต่ถ้าเกิดมัน เป็นโอกาสแล้วเราก็อยากแบบถ้าเกิดมีโอกาสเราก็อยากแบบทำหน้าที่ให้มันออกมาดีที่สุดครับ ยังมีความกระหายที่จะลงเล่นในไทยลีกอยู่มันก็ขึ้นอยู่กับการซ้อม มากกว่าครับซ้อมแล้วก็มีโอกาสลงเล่นสม่ำเสมออะไรเงี้ยมันก็แบบทำให้เรามั่นใจอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ครับได้เริ่มซ้อมกับทีมบ้างแล้วนะครับ การปรับตัวแล้วก็บรรยากาศการฝึกซ้อมที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ก็อย่างที่โค้ชเป็นโค้ชต่างชาติเนี่ยครับโค้ชประตูต่างชาติเราก็แบบ ปรับให้เข้ากับสไตล์โค้ชบอลเร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับเราก็แบบต้องใช้แรงเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็เหมือนกับว่า บอยเขาสร้างมาตรฐานไว้เขาก็อยากแบบให้เรา ถ้าเกิดไม่ได้เหมือนบอยเงี้ยก็ให้แบบ ถีบตัวเองขยับขึ้นมาให้แบบใกล้ๆเหมือนใกล้เคียงบอยหน่อยเพื่อที่จะแบบ support ตำแหน่งเนี้ยให้ได้อะไรเงี้ยครับผม การมาอยู่ที่ก็ได้คุยกับน้องๆบ้างแล้วครับก็อย่างเก้งอะไรเงี้ยครับแล้วก็พวกเจมต้นอะไรเงี้ยครับครับผม ก็ คุยถึงเรื่องการฝึกซ้อมแต่ละวันอะไรเงี้ยครับว่า โค้ชให้ทำแบบนี้เราก็ทำตามแล้วก็จะแก้ยังไงอะไรเงี้ยครับครับผม
พี่เก่งได้มาอยู่กับทีมตอนนี้ประมาณ 1 เดือนแล้ว
ครับ
นะครับ ความพร้อมของทีมตอนนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับเลกที่ 2 ที่กำลังจะเริ่มขึ้น
ความพร้อมก็คิดว่าตอนนี้ก็น่าจะพร้อมนะครับเพราะว่า ตัวหลักที่แบบทีมชาติอะไรก็เริ่มกลับมาก็เริ่มกลับมาซ้อมแล้วอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้เราก็มีความพร้อมครับสำหรับการไปเยือนราชบุรีในบ้านเขาก็เล่นดีครับเล่นดีแล้วก็แบบแข็งแกร่งในบ้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถามว่า เราก็คง ไม่ประมาทเล่นแบบไม่ประมาทครับ ก็ยังไงก็ต้องเอาแต้มกลับมาให้ได้ครับผม ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ก็ผม ก็จะถ้าเกิดมีโอกาสก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับแล้วก็ เลข2นี้ก็อยากให้ติดตามผลงานผมด้วยแล้วก็ทีมด้วยครับผมขอบคุณครับ